ดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้นะคะเขาก็จะมาสอนหาเซนฟรีเนาะ อย่างแรกนะคะ เราก็กดไปที่ฟรีเหรียญตรงนี้นะคะเอ้ยเหรียญฟรีตรงนี้นะคะ กดที่กล่องของขวัญเลยนะคะ ก็เข้าไปเลยนะคะ แล้วก็เลือกเอาตรงนี้เลยนะคะ ก็กดเข้าไปเลยนะคะ ถ้าสอนเร็วไปหน่อยก็ขอโทษด้วยนะคะ เพราะว่าเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาพูดเร็วไปเลยหรือเปล่าอะเนาะ ของเขามันก็จะขึ้นมาด้านแรกแบบนี้เลย แต่ของพวกแกต้องเลื่อนหาเอานะคะ เลื่อนหาเลยเลื่อนหาหน้าแบบเนี้ย เนี่ยแบบเนี้ยที่มันเป็นหมุนๆอะไรอย่างเงี้ยก็เลื่อนหาเลยนะคะ ก็กดเข้าไปนะคะ ถ้าได้แล้วก็กดเข้าไปแล้วก็ กดโหลดอะค่ะ ทุกคนกดโหลดอะเข้าใจปะมันจะมีที่โหลดให้อยู่มันจะเป็นข้างใต้ตรงเนี้ยถ้าไม่เข้าใจตรงไหนก็ถามได้นะโอเคนะคะ มันต้องเล่นถึงเลเวล500เนาะตอนนี้เขาถึงเลเวล200เดี๋ยวนะ ถ้าเล่นถึงเลเวล101ก็จะได้1เซนถ้าเล่นถึงเลเวล150ก็จะได้อีก1เซนถ้าเล่นถึงเลเวล200ก็จะได้อีก1เซนถ้าเล่นถึงเลเวล300ก็จะได้อีก1เซนถ้าเล่นถึงเลเวล500ก็ได้อีก1เซนพูดเร็วไปไหมอ่ะ ถ้าพูดเร็วก็ขอโทษด้วยนะคะพูดเร็วเพราะแบบพื้นที่มันจะเต็มเร็วก็เลยรีบพูดหน่อยนะโอเคนะคะ ก็ประมาณเล่นประมาณนี้นะคะ เล่นถึงเลเวลตรงนี้ โอเคนะคะ ก็ กดโหลดแล้วก็เข้าเกมได้เลยนะคะ มันก็ หน้าตาเกมมันก็จะเป็นแบบนี้แหละทุกคน ก็เข้าใจกันหน่อยนะ จะรีบทำเรารีบไปเรียนโอ้โหเดี๋ยวทำเรียนไม่ทันโอเคนะคะก็รอนะคะเราก็เข้าเกมมา เนาะ เลย โอเคนะคะ หน้าเกมมันก็จะเป็นประมาณแบบนี้เลยนะคะ และดูเลเวลตรงข้างบนตรงนี้นะ เห็นไหมตรงที่เขาวงกลมให้ตรงนี้นะทุกคน นี่ตรงนี้ของเขาถึงเลเวล200แล้วก็เล่นเลยนะคะ ก็เล่นไปอย่างนั้นแหละค่ะ ตอนแรกนึกว่ามันจะไม่ได้จริง พอเล่นไปเล่นมาถึงเลเวลที่มันบอกจริง คือมันได้จริงอ่ะ คือแบบ คือแบบดีใจมากตอนแรกเพราะว่าเราเป็นคนหนึ่งที่เติมเกมในเกมเนี้ยมันไม่เป็นน่ะ นะคะ ก็เล่นไปเรื่อยๆเลยนะคะ ทุกคนค่ะ ตอนแรกนึกว่าจะโดนโกง แต่จริงแล้วได้จริงอ่ะ ไม่อยากจะเชื่อเลยอ่ะ โอเคนะคะ ก็เล่นไปเลยค่ะ เล่นไปเล่นไปเล่นไปเล่นมา มันไม่มีอะไรตรงสนุกหรอกค่ะ แต่ว่าเราอยากได้เซนนี่แหละ เราก็เลยยอมเล่นนะคะทุกคนค่ะ อะไรประมาณนี้เนาะ ก็อย่าลืมไปทำกันนะคะ เนาะ อย่าลืมไปทำกันเนอะได้จริงนะ ต้องเล่นถึงเลเวลตามที่บอกนะ โอเคไหมบ๊ายบาย
อันนี้คือหน้าตาที่มันได้นะคะ รอ 2-3 นาทีแล้วมันก็จะเข้าเองเลยนะ